สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 เมษายนนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูนะคะ สถานการณ์ ความรัก คนโสด ชาวมังกร นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Hermit Lovers 9ถ้วย King of Swords Justice นะคะ คนที่เด่นเลยนะคะ จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็เด่นเป็นพิเศษก็คือชาวตุล นะคะ ลมก็คือกุม เมถุน ตุลนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ในที่นี้สำหรับคนโสด ทำไมมันเหงาอ่ะ ทั้งที่เจอคนที่เราถูกใจแล้ว แต่ก็เป็นความรักที่เรารู้สึกว่าเราต้องปล่อย เป็นความรักที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ เรานอยตัวเองหรือเปล่า คิดว่า คิดเยอะว่าอยู่กับตัวเองเยอะหรืออะไรแบบเนี้ย อยู่กับตัวเองเยอะ อยู่กับตัวเองมานาน จะทำให้เรารู้สึกว่า มันจะมีความรักที่ เราคู่ควรหรือเปล่า จะมีหรออะไรเงี้ย อย่าน้อยใจนะ ทุกคนก็ คู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีกันทั้งนั้นนะคะ แต่ที่นี้มันเป็นความนอยไง ความนอยว่า เราชอบเขาแหละ เราถูกใจเขา แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ทีนี้ตัวเขานะ สถานการณ์ <coughs> ความรักนะคะ ตัวเขานะ เป็นอย่างไรนะคะ เขาคนนั้น เดทนะคะ สามไม้เท้า เพจซับซ้อน ตัดลมอีกแล้ว 9ดาบนะคะ Judgment นะ ด้านสถานการณ์ความรักของเขานะคะ เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแต่ยังไม่ได้ลืมคนเก่าหรอก ไม่ได้ลืมแต่ถามว่าอยากกลับไปหรือเปล่า มันก็ไม่ได้อยากกลับไปนะคะ แต่แค่ยังไม่ลืมเท่านั้นเอง เขาเป็นคนคิดมากนะ สถานการณ์ช่วงนี้นะ ที่เข้ามาเลยนี่ก็คือเรื่องของความคิด ความเครียด ความกดดัน จากส่วนต่างๆนะคะ จากเรื่องต่างๆหลายๆเรื่อง นะ ส่วนเรื่องในเรื่องของความรักเนี่ย โอเคว่ายังไม่ได้ลืมคนเก่าก็จริง แต่ก็อยากที่จะปลดปล่อยตัวเองตรงนั้นปลดล็อกตัวเองนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ รอใครคนหนึ่งอยู่ ที่เป็นคนที่ใช่นะคะ อยากเจอคนที่ใช่ อยากเจอใครสักคนที่รักเขาเหมือนกัน นะ หันหลังให้อดีตแล้วนะ พยายามแล้ว แต่มันก็ยัง วนๆอยู่บ้างอะไรบ้างนะ ทีนี้ความรู้สึกของเขาล่ะ เป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนนี้ Queen of Cup King of Cup หวั่นไหว 6ถ้วย 3เหรียญ The World รู้สึกดีค่ะ แล้วก็อยากที่จะรู้จักคุณนะ เขารู้สึกว่า เขาได้รู้จักคุณแล้วเนี่ย เหมือนเขา มีความหวังแล้วว่า ชีวิตที่ฉันอยากที่จะเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันน่าจะได้มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะ อาจจะกับคนนี้กับคุณ หรืออาจจะกับคนอื่น อันนี้ก็คือเหมือนคุณเป็นแรงบันดาลใจเหมือนคุยไปแล้วมันโอเคอ่ะ เขาก็รู้สึกดีแต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของเขาออกไปหรอกนะ เก็บ แต่ถามว่าหวั่นไหวไหมใช่หวั่นไหวชอบไหมชอบนะคะ ฉันก็ชอบอ่ะ อย่าเพิ่ง give up อย่าเพิ่ง แบบว่าล้มเลิกนะคะ อย่าเพิ่งล้มเลิกความรู้สึกของตัวเองนะ คนนี้มีความหวังนะคะ มีความหวัง คุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ สี่ถ้วย Death เฮ้ย Nine of Pentacles 3ถ้วย 6ไม้เท้า คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมอะสำหรับใครบางคนที่ยังไม่ลืมคนเก่า ถ้ายังไม่ลืมคนเก่าแปลว่ายังรักคนเก่าอยู่ ดังนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่ เวลาที่ จะมารู้สึก รัก ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกดีกับเขาก็ตามอ่ะ ดังนั้นคุณรู้สึกว่าอยากวางเขาในลักษณะความเป็นเพื่อนไปก่อนดีกว่า มันน่าจะ work กว่า ไว้ลืมเขาก่อน แล้วค่อยมารักอะไรอย่างเงี้ย ลืมเขาก่อนแล้วค่อยมารักกัน เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ 8ถ้วย เขาเดินออกมาแล้วนะ จากความรักครั้งนั้นอะ แล้วเขาก็พยายามที่จะปิดกั้น ทั้งความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเอง อย่างที่บอกเลยว่าเมื่อกี้ว่าสถานการณ์นะคะ ก็คือ ยังวนอยู่กับคนเก่าแต่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว เขายังวนๆอยู่บ้างยังมีนึกนึกบ้างยังมีรู้สึกบ้างกับคนเก่า แต่เขาจะพยายามทำให้คุณได้รู้นะคะ หรือเขาต้องการให้คุณเนี่ยเข้าใจ และเขาหวังว่าคุณจะเข้าใจเขาเหมือนกัน ต่อไป ความรู้สึกเรียบร้อยแล้ว ต่อด้วย บทสรุปคนโสดมังกร High Priestess ความรักความรู้สึกที่มีนะคะ แต่เปิดเผยไม่ได้ทั้งคู่เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่มันสลับกันได้นะ ในใจเนี่ยเหมือนจะร้องไห้ ในใจก็คิดมากเหมือนกัน สับสนวุ่นวายใจนะคะ เพราะว่าอีกคนนึงยังไม่ลืมคนเก่า emotion เยอะนะ ช่วงเนี้ย นะคะ อารมณ์ต่างๆ เนี่ย การรอนะคะ สิ้นสุดแล้ว ได้เจอคนที่เรารู้สึกรักแล้ว และเขาก็เป็นคนที่รักเราเหมือนกัน แต่แค่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่มีปลายทางของคุณกับเขาเท่านั้นเอง เพราะว่ายังไม่ได้คุยกัน ยังไม่ได้แบบ ไม่ใช่ไม่ได้คุยกันแบบอย่างนั้นนะ คือ ยังไม่มีการตกลงปรงใจอะไรยังไงกันนะคะ เพราะความไม่เข้าใจตรงนั้นแหละ เพราะความรอที่แบบ ก็ไปลืมเขาก่อน ไปลืมเขาก่อน หมดรักเขาก่อน แล้วค่อยคุย กลับมาได้ไหม นี่ไง ว่ายังมีคนรอคนเก่าอยู่เนี่ย รักนะแต่ไม่แสดงออก เห็นไหม ดีไม่พอ ให้ความรักแนะนำหน่อยค่ะ คนโสดมังกร Deception นี่ไง รักนะแต่ไม่แสดงออก รู้สึกรักแต่ทำตัวเหมือนว่าเราไม่ได้รัก เราไม่ได้ชอบ เราไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ทั้งๆที่ความรักครั้งเนี้ยมัน is safe for you to love แล้ว มันโอเคที่จะรักแล้ว ถ้าสงสัยว่าแบบจะไปต่อคนนี้ดีหรือเปล่านะคะ ไปต่อได้นะ เพราะว่าต่างคนต่างก็มี attraction ต่อกัน attraction เนี่ยก็เหมือนแรงดึงดูดนะคะ ความรู้สึกดีๆของคนสองคนนะคะ ที่มี ต่อกัน อยู่ด้วยกันก็มีความสุข คุยกันก็แฮปปี้ เหมือนมันเข้าใจ เหมือนมันแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันลงตัว ติดแค่นั้นแหละ แค่ประเด็นที่เป็นยังไม่ลืมเขา ก็อย่ามารักฉันนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณ ที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สลับกันได้นะคะ Tower สี่ดาบ Lover สองถ้วย 10ถ้วย เอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงเป็น Tower กับสี่ดาบ แปลกๆ ปัญหาเข้ามา สามดาบคืออะไร ขยายสิ อดีตเหรอ โอ้โห ไม่จบ น่าจะเป็นเรื่องอดีตนะคะ เผื่อมาตั้งหลายใบเลยอะ อย่างนี้นะคะ สถานการณ์คนมีคู่นะคะ ฝั่งคุณนะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะคะ สถานการณ์เนี่ย อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์แบบกระทันหันแบบไม่คาดคิด เป็นเรื่องราวที่เป็นปัญหา เป็นปัญหาเก่าๆนะคะ ปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักบางคนเนี่ยเคย เลิกกันแล้วนะคะ เหมือนกับแบบ หรืออาจจะเกือบเลิกก็แล้วแต่ แต่ก็กลับมาเคลียร์อะไรกันได้ อาจจะเป็นเรื่องคนรักเก่า ของอีกคนหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการที่ จบกันไปแล้วนะคะ หรือเคยจบไปแล้ว แล้วมันก็เด้งขึ้นมา เป็นปัญหาในปัจจุบัน แต่คุณเลือกที่จะนิ่ง คุณเลือกที่จะนิ่ง คุณควบคุมอารมณ์ ควบคุมสถานการณ์ได้ดี นะคะ เลือกที่จะนิ่ง ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะ ก็รู้สึก แต่พยายามที่จะไม่ไปสนใจไม่อะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเหมือนครั้งที่ผ่านมา มันก็จะเป็นปัญหาอีก ก็จะวุ่นวายอีก ดังนั้นคุณยึดในเรื่องของความรักที่มี นะคะ เลือกความรัก เลือกความสัมพันธ์นะคะ เลยเพิกเฉยเรื่องราวเหล่านั้น อะไรก็ทำเราไม่ได้ถ้าใจเราแข็งแรงพอ แล้วเรารู้ว่าเราเลือกอะไร นะคะ เราเลือกอะไรในความสัมพันธ์ เลือกจะรักเขา เลือกที่จะเติมเต็มเขา กับความสัมพันธ์บางคนเป็นครอบครัวด้วย มีลูกด้วยนะคะ นั่นแหละ โอเค แล้วตัวเขาล่ะคะ ตัวเขาเป็นอย่างไร สถานการณ์ 8 เหรียญ Magician Queen of Cup Queen of Wands โอ้โห น้ำ ลมไฟ เหลือดิน ไม่มีดินเนาะ เอาดินก็ตัวคุณนี่ไง มังกร น้ำลมไฟนะคะ กุมเมถุนตุล เมษสิงห์ธนู นะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก มีอิทธิพลนะคะ ต่อสถานการณ์ของเขา เรื่องงานด้วย เรื่องอารมณ์ด้วย เรื่องคำพูดด้วย นะคะ ขึ้นง่ายนะ เขาต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง จากที่ไพ่มันขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาต่อไปเฉยๆ ดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ดูถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แสดงว่าเรื่องเนี่ย ไอ้ปัญหาตรงนี้มันเกิดขึ้นไม่ใช่จากตัวเขาคุณ หรือจากตัวเขาแต่เป็นคนรอบข้าง เป็นคนนอก เป็นคนอื่นนะคะ ขุดปัญหาอันนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะ พอดูแล้วเขาก็ พยายามที่จะ ไม่ต้องการให้มันเป็นปัญหาอะไรมากมาย ใช่เรื่อยเฉยๆ มีหน้าที่อะไรทำก็ทำแค่นั้นเอง มีหน้าที่ที่จะต้องดูแล ความรักครั้งนี้ก็ดูแล นะคะ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีแค่นั้นจบ ความรู้สึกอะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ 6 ดาบนะ 8 ดาบ Judgment Death เขากลัว เรื่องเดิมๆมันจะผุดขึ้นมาอีกรอบนึงอะ เขาไม่ไว้ใจเลยอะ แล้วเขาก็ไม่อยากเลิกนะ เขากลัวว่าไอ้ที่ผ่านมาถ้าคุณกับเขาเคยเลิกกันอะ แล้วกลับมาคืนดีกันมาคุยอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะ เขาแคร์คุณ เขาแคร์คุณนะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คือเขาก็ง้อนะ เขาก็แคร์แล้วเขาก็รักคุณนะ แล้วเขาก็กลัวปัญหามันจะเกิดขึ้นอีกนะ แสดงว่าเขาก็รู้แหละ ว่ามันมีอะไร เกิดขึ้น แต่เขาก็ไม่พูด คุณก็ไม่พูด มันก็จะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีปัญหารุนแรงนะคะ คนนอกหลายๆคนน่ะ ร้ายจะตาย ไม่รู้ต้องการอะไร อย่างที่บอกว่าความเป็นมิตรแท้หรือเพื่อนแท้นี่มันโคตรจะหายากเลย คนที่ดีกับเราจริงๆบางคนนะเป็นคนที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำไม่เคยเจอหน้าด้วยซ้ำอย่าง คนดูเนี่ยค่ะบางคนก็ น่ารักอะ คุยแบบเหมือนแบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แต่กับบางคนที่แบบอยู่ในชีวิตจริงก็ ไม่โอเคก็มี เยอะมาก ฉะนั้นนะคะฟังหูไว้หู ฟังหูไว้หูดูเจตนาเขาด้วยนะ ว่าเขาต้องการ จะสื่ออะไรกับคุณนะคะ อ่ะ คุณ รู้สึกยังไงกับเขา8เหรียญ7เหรียญคุณก็ทำเต็มที่ของคุณเหมือนกันนะคะแล้วก็แต่ก็ไม่ได้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างหรอกคุณก็ดูเชิงดูสังเกตอะไรหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ10เหรียญคุณก็มองว่าความสัมพันธ์นะมันก็มาที่หนึ่งแหละ การเติมเต็มความมั่นคงอะไรต่างๆคุณก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมนะแต่รู้สึกว่า10ไม้เท้ามันก็ยังมีอะไร มันก็ยังมีเรื่องมีอะไรบ้างนะที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าอึดอัดหนักใจนะอันเนี้ยมันอยู่ที่เราแล้ว ว่าเราจะแบกมัน แล้วอึดอัดหนักใจต่อหรือเราจะวางมันแล้วตัวปลิวสบายๆบางอย่างบางเรื่อง ปล่อยวางได้มันก็ดีต่อใจเนาะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Hermit Wheel of Fortune Page of Pentacles คุณคือคนที่สำคัญที่สุดของเขาอะตอนเนี้ย แล้วเขาก็คาดหวังมากเลยว่าความสัมพันธ์ของเราจะดีขึ้น จะดีขึ้นเรื่อยๆ หรือจะกลับมาดีขึ้น นะคะ เขาอะไม่ต้องการใครละเขาต้องการแค่คุณนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะไม่มีสองถ้วยขึ้นไม่ได้แปลว่าไม่ได้รัก นะคะ บางทีขึ้นสองถ้วยก็ไม่ได้แปลว่ารักเสมอไปเหมือนกัน ก็ต้องดู ให้รอบๆนะคะ บทสรุปค่ะ2เหรียญ4ถ้วย1เหรียญ นะคะ ประคับประคองความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ดีต่อเรา ต่อคนรักต่อความสัมพันธ์ต่อครอบครัวเนี่ยไม่ต้องรับมานะคะ ไม่ต้องรับมาเราต้องดูที่เจตนาคนคนนั้น คุณอย่าเอาปัญหาไอ้คุณ ปัญหาเก่าๆของคุณขึ้นมาน่ะ นะคะ Ace of Pentacles ความมั่นคงนะคะในความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ ประคับประคองกันไปอาจจะไม่ค่อยมีเวลาสวีทอะไรเท่าไหร่นะคะ ในบางคนไม่ค่อยมีเวลาสวีทเท่าไหร่ก็ เติมความหวานเติมน้ำตาลลงไปสักนิดนะคะ ความสัมพันธ์ยังต้องประคับประคองต่อไปนะ ประคับประคองแล้วมันก็ยังไม่สมดุลนะ ถึงแม้ว่าเรายังรู้สึกว่าเรารักเขา เขารักเรา เราแคร์เขา เขาแคร์เรา เราเติมความมั่นคง เขาเติมความมั่นคง เขา เต็มที่กับความสัมพันธ์ เราเต็มที่กับความสัมพันธ์ แต่ว่า เรื่องของ สมดุลความสัมพันธ์มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญ สมดุลคืออะไร การให้การรับไง คุณให้เขา50เขาให้คุณ50โอเคสมดุล ไปต่อได้ มันเป็นการให้การรับที่ดี นะคะ ไม่เอาเปรียบกัน ไม่มีใครเอาแต่รับอย่างเดียวหรือให้อย่างเดียวอย่างเงี้ย ใจกับความรู้สึก ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะ เปราะบาง นะคะ ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ มันยังน้อย ยังน้อยยังน้อย คู่กัน คบกันนะ คบกันไปนานๆนะ ให้ความรัก โอเคนะคะ ให้คิดบวกเกี่ยวกับความรักอยู่เสมอ นะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันลดความคิดนะคะ รู้สึกอึดอัดใจ ก็ปล่อยมันทิ้งนะคะ ปล่อยมันทิ้งไปในพวกความคิดความรู้สึกเหล่านั้นเนาะ ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ในความสัมพันธ์ ตรงนี้ You deserve love ค่ะ ต่างคนต่างคู่ควรที่จะได้รับความรักทั้งคู่ทั้งคุณทั้งเขา นะคะ มองมุมบวกมอง สิ่งดีของกันนะคะ แล้วก็ อยู่กับ ข้อเสียของกันและกันให้ได้นะ อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะผ่านไปได้แหละ ปัญหาไม่ใช่อะไรมากมายหรอกนะคะ ถ้าเราไม่รับเข้ามานะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ให้สลับกันได้นะคะ King of Cups นะคะ ฝั่งของคุณQueen of Wands Lovers Lovers ขึ้นบ่อยมากเลยรอบนี้เนี่ย Judgment นะคะ แล้วก็สี่ดาบนะ คุณรู้สึกว่า คุณเนี่ยเต็มที่มากๆเลยนะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ คุณรักหลงอ่ะ มันเป็นเชิงที่คุณก็อยากจะรู้ตัวเองเหมือนกันว่าคุณรักเขาสรุปว่าคุณหลงเขากันแน่ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ความรักก็ยังเป็นเส้นตรงนะคะ ยังคงนิ่งอยู่ ไม่โดดเด่นอะไรมากมายนะคะ ยังไม่ไปข้างหน้า แต่ก็ไม่ได้ถอยหลังนะ สถานการณ์ฝั่งคุณนะไม่มีปัญหาอะไรนะ ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง 9ดาบ มาละ 7ไม้เท้า แฮงแมน 8ไม้เท้า Nine of Cups เขาเจอคนใหม่เข้ามานะคะ แต่เขาไม่แฮปปี้กับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วเขาก็ จะรู้สึกว่า เขาไม่อยากจะ ไปควบคุม แล้วก็ไม่อยากจะสนใจแล้วว่าความสัมพันธ์มันจะไปทางไหน มันจะมั่นคง มันจะมีคนนี้ มันจะเป็นยังไง อะไรจะเกิดก็เกิด ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะเศร้า ไม่อยากจะนั่งคิด นั่งเศร้าเรื่อง ของความรักอีกแล้วนะคะ ดังนั้นมีใครใหม่เข้ามาถูกใจก็คุยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณ 10เหรียญ 2ดาบนะคะ สับสนอยู่ว่าจะยังไงดีกับชีวิตนะคะ ต้องการความรักที่ เป็น ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน หรืออยากเล่นๆต่อไป เล่นๆนี่คือแบบ คุยเรื่อยๆอ่ะ เพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ไง เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ จะถามว่า กับคุณน่ะ เขารู้สึกแฮปปี้ไหม เวลาอยู่ด้วยก็แฮปปี้ ก็มีความสุข มีความสุขค่ะ มันไม่ได้แค่เรื่องของ ความรู้สึกแล้วแหละ มันมีเรื่องของเงินเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา เดท 9เหรียญ The Sun เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมมันคนละเรื่องกันเลยนะ เมื่อกี้คือมันคนละเรื่องกันเลยนะ คือดูไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ แต่ดันคุณรู้สึกว่ากับคนเนี้ย คุณอยากจะจบแล้วอะ และคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปเจอคนใหม่ๆ อะไรอ่ะ คนนี้ไม่ตอบโจทย์แล้วเหรอ เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีปลายทางอะกับคนคนนี้ คุณทุ่มเทคุณให้อะไรไปอะเหมือนคุณได้แบบตรัสรู้แล้วนะวันนี้ว่า เขาไม่ได้ต้องการแค่ความรักจากเรา โอเคเขาต้องการเหรียญเหรียญเหรียญ เอ้ยไม่ใช่เหรียญ เหรียญจากเรา เงิน จากอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เราช่วยเหลือได้เราเป็นที่พึ่งได้ เป็นความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยให้กับเขาได้ แล้วความรักล่ะไม่มีเลยใช่ไหมที่ผ่านมา อันนี้คือสิ่งที่รู้สึก ส่วนสถานการณ์ ก็อย่างที่บอกว่ารักหรือหลงกันแน่ มันอยากจะรู้ตัวเอง ว่าสรุปว่ารักหรือว่าหลง แต่ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มีความคืบหน้า แต่ก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ผลทางใจมันมี เนาะ แบบนี้ก็ได้อะ ผลทางใจมันมี เราเริ่มรู้ละ ความจริงบางข้อเกี่ยวกับตัวเขา ต่อไป เขาอยากจะบอกอะไร Nine of Cups ห้าไม้เท้า คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน นะคะ และเขารู้สึกว่า มันทำให้เขาเลือกได้ละ หรือตัดสินใจได้แล้วว่า เขาเลือกที่จะอยู่เหมือนคนโสด อาจจะไม่โสดหรอก แต่ก็คือ ก็ไม่ได้มีใครมาผูกมัด นะคะ ไม่มีการผูกมัด ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีอะไร เขาอยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะอยู่กับใครก็ได้ จะรักใคร อยากจะรู้สึกดีกับใครก็ได้ โดยที่ ไม่ต้องมีปัญหากับใครแบบที่มันเป็นอยู่ หรือกำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ โอเค กว่าจะสรุปได้ บางคนน่ะ เคยเจอนะ ดูไม่เปิดอ่ะ เปิดไพ่ไม่ถูกเลยอ่ะ งงตาม กับบางคนเปิดดวงเปิดก็คือ ดูง่ายมากนะคะ ดูง่ายมากๆ ต่อไป บท สรุปนะคะ บทสรุป 10 เหรียญ เป้าหมาย ความสุขอะ เรามองตรงนั้นบ้างหรือเปล่านะคะ คือตอนเนี้ย เราตอนนี้ก่อนไหม เรายัง ไม่ต้องไปมองว่าเฮ้ยมันอะไรยังไง หรือเขาจะมีคนคุย คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน การที่เขามีคนคุยอะ มันอาจจะเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอคือประมาณนั้นน่ะ น้อยมากเลยนะ เห็นไหม 7ถ้วย 4ไม้เท้า ก็ยังเลือกไม่ได้ แล้วก็ ถามว่าตัดได้หรือเปล่า ก็ตัดไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็คือความสัมพันธ์ที่ ต้องยอมรับว่า มีหลายคน นะคะ มีหลายคน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกัน นะ ต่อไป ดีไม่พอ ยังติดอยู่ตรงนั้น หน่วง ให้ความรักแนะนำหน่อยค่ะ โอ้ย6 นาทีละ คุณผู้คนที่จะได้รับความรักนะ ให้อภัยก็ไปเถอะแล้วก็เรียนรู้นะคะ ถ้าคุณรักใครคุณก็แสดงออกไปเลย ได้เลย แล้วมองว่าจะมีคนที่จะมารักคุณด้วยเหมือนกัน แต่ไม่ใช่คนนี้นะ จะเป็นคนใหม่ที่เข้ามานะคะ หลังจากคนนี้นะ เป็นคนที่ เป็นชาว ธาตุลมนะคะ ธาตุลมได้แก่ กุมเมถุนตุลนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ โอเคค่ะ คลิปของมังกรก็ประมาณนี้นะคะงั้นก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ